ฝั่งไหนเปิดไม่รู้แต่กูเกิดฝั่งขวาฝั่งขวาเปิด ไอ้ฝั่งซ้ายเปิด
เดอะไบไปแล้วฝั่งขวา
ปั่นอยู่สวนอะ
ใช่ปะวะ ใช่เดอะไบปะ
ได้
กูอยู่ห้องยาวนะถ้าใครจะมาบอกก่อน
มาแน่ห้องยาวอ่ะไปดิ ยังไงก็มา
ตัวนี้ไม่ค่อยเก่งน้องผมลองเล่นแล้วใช่ป่ะบอสตัวไม่ค่อยเก่ง
เข้าแล้ว
เล่นไม่เป็น
ลองเล่นแล้ว
ตัวไม่ค่อยโหดที่ตัวเนี้ยผมลองเล่นมาละ
มาแล้วพี่เอก
เออเดี๋ยวกูไปรอตู้ในห้องล็อกเกอร์
กูตันเลยเอ้าไอ้เหี้ยมันพุ่งชนคุยอะไรเนี่ยโอ้โหเ
กูอยู่ กูอยู่ในห้องล็อกเกอร์อ่ะ
ออกูลำไป เหี้ยกูแตกก่อนไปได้ไอ้สัตว์ โอ้โหแตกก่อนไอ้สัตว์มันพุ่งชนแบบว่าทำไมมันไม่พุ่งไปเลยวะผมงงวะ มันพุ่งชนตู้ได้ไงวะผมงง ใต้ดิน
กูรอช่วยให้
อันตู้ใต้ดิน
มันพุ่งมันพุ่งติดได้ยังไงวะไอ้เหี้ย งงวายสัตว์มันพุ่งติดได้ไงวะ
บอสไปไหน
ปั่นไฟ
โอ้
ข้างบน
แม่จะขึ้นยังไงเนี่ยไอ้
ได้ป่ะพี่
พี่อยู่ไหนอะ
เบนซ์ไอ้สัตว์
มันพุ่งติดอะไรวะกูงงชิบหายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีสวิตช์นะ อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผม
ขึ้นก่อน
ชั้นล่างอะ
อยู่ดีก็พุ่งติดพุ่งติดอะไรก็ไม่รู้
ไม้ห้องเทพผมใช้ไปแล้ว
ติดอะไรวะไอ้สัตว์เออ
ไม่ อะไรวะ
กูปั่นน้ำวน
ดับ มันเครื่องอื่นละ
เฮ้ย
ปั่นห้องน้ำให้
อะไรวะหน้า
มันมันเล่นไม่เป็นใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะพี่ โอ้โห อยู่รอบยาว
ผมปั่นเครื่องกลางแบบ ทิ้งบอกนะพี่
ไม่เรื่อง
ว้ายมันมา
เดี๋ยวนี้อยู่
โอเค
รอบเซลล์ต้องพับแล้วอะ มั่งไงเนี่ยน้อง
ไอ้เอาลักขึ้นมาข้างบนเร็ว
เอ้า
ข้างบนเหรอตรงไหนอะ
ห้องน้ำ
เดี๋ยวก่อน
ทิ้ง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 
เออห้องน้ำห้องน้ำมันตันได้เหรอวะ
ได้ตอนข้างข้างซ้ายมือคุณเนี่ย
ไม้เซฟกับรอบ กับ
มันมาปะเนี่ยเอามันไล่
อ่าห้องเทพ
อยู่
บอส
ไม่มาไม่มาไม่มา
กลางแบบอยู่กลางแบบ ยัดไม้มาโรย
ห้องเทพกับแผ่นเซฟผมใช้ไปแล้วนะ
มึงเข้ามึงไปเข้ารอบยาวดิสองคนอ่ะมึงได้โดดสองทีแน่นอนตรงนั้นอ่ะไอ้สัส
ผมอยู่รอบยาวอะ
ไปที่ไปที่พี่เม้น
ตรงนี้นี่ต้องห้องห้อง shotgun ห้อง shotgun รอบยาวไอ้บอสมันอยู่ไอ้บอสยิ่งมาห้อง shotgun
ช็อตกันห้องไหนวะพี่
มันน้องจะรู้เหรอ
เนี่ยมึงก็บอกมันดีย้อน
ไม่รู้ผมเข้าห้องยาวละ
เอ๊บไม้ดูด ผมเห็นแล้วห้องช็อตกัน
โอ้โห
มึงเห็นยังห้อง shotgun
รู้แล้วรู้แล้วรู้เรื่องรู้เรื่อง
มานะ
บอสคานไปตู้ดิคานไปหน้าตู้
รู้เรื่อง
เออ
พุ่งติดไปเหอะมึงอะไอ้สัตว์มึงพุ่งติดไปเหอะ
ไปไป
เออ พุ่งติดไปเหอะมึงอะ กูกำลังจะลากกลับไปนะย้อนเข้าตู้ยัง
ฮิวดิ
เข้าแล้วพี่มาเลย
ฮิวมันดิฮิวมันดิเดี๋ยวกู
มีคิวสองได้พี่ เออเพื่อนอยู่ในตู้
มาแล้ว
โดนแน่มึง
เอามันไปไหนของมันวะนะ
ไปก็โอ้
ก็กูบอกแล้วมันไปไหนก็ไม่รู้
ไปก่อนผมผมมีกล่องพยาบาล มีกล่องพยาบาล
คุยห้อง shotgun วิ่งมาได้เลยห้อง
ต
shotgun
ี
ไปไปวิ่งเร็ว
ไปเมฆห้องยัดกัน
จัดกัน กูโดดเข้าตู้นี้ โดนในเบนซ์ก่อนแล้วค่อยโดนกู
แสบ
เอ้าทำไมกูไม่ตันน่ะ แล้วบอดอีก โดนอีกแล้วก็บอดอีกบอดไม่เห็นอะไรแบบสามสิบวินาทีครึ่ง ไอ้สัตว์
เสียหมดเดี๋ยวไว้คุณปื้ม
มันยังไม่รู้อีกเหรอว่าเราตันตู้อะจากที่กูโดดไปรอบแรกน่าจะรู้แล้วป่าวะทำไมไม่รู้วะ
พี่เอกมีหลอกเข้าตู้ด้วย เล่นกับผมอยู่ตรงกลาง
ปันอยู่ฝั่งขวาห้องยาวห้องยาวไม่มีไม้เหรอ
มีพี่เอ้ยอยากมีเปล่าวะมีไม่ไม่มี มัน ไม่ได้ไล่นะเนี่ยไม่ได้ไล่
ไอยอน
อะไรเขาไม่ได้ไล่พี่
ไอเชี่ย กูจะแตก ห้องรูปปั้นยอนมาเร็วเข้าตู้
ห้องรูปปั้นตรงตรงไหนวะ
ห้องเสือข้างห้องเสือไง
ผมยังไม่รีเลยไปจุกมา
ไอ้นี่มันพุ่งมั่วซั่วตัวเหร่งจัดเลยวะมาห้องยาว
มารอบยาวมาเด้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 
มาเร็วเข้าเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวกูเข้าให้
เข้าเร็ว
อยู่ผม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 
เอา ไอ้ไอ้ยอนมาห้องยาวไหม
แสบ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 ได้พี่ได้
กูอยู่ตู้สองกูอยู่ตู้สอง
พี่อยู่ตู้ไหน
รอบยาวคือตรงไหนวะพี่
แล้วห้องยาวไงห้องที่บอสฮิวมันนะเมื่อกี้
ห้องที่ตันตะเกีย ที่ฮิวไอ้บอสอะ
แล้วพี่ไปไวจังอะ
อ้าวกูโหดอะ
มาอย่างเนี่ยอีกาขึ้น
ตอนแรก
กล้าขึ้น
ไม่ตามใครเลยผมปั้นอยู่ตรงกลางกับน้องนะเอ้ยมาแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวผีมาวะ
ห้องยาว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 
ไหน
ล็อกหลบแบบดิจิตอลอะ
มันรู้แน่ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปวิ่งที่ไอ้ตัด
อยากไปยืนดูด้วยเดี๋ยวเครื่องนี้เสร็จไปดูหน่อย
พี่เอก
เออ
เจ๊โดนโดนระหว่างพุ่งเลยสัตว์
ไม่ได้
พี่มันมา
ไปชมหน่อย
เฮ้ยผมผมได้แล้วผมได้แล้วผมรีผมรีแล้ว
เดี๋ยวผมพาเดี๋ยวผีไปผีเดี๋ยวผีอยู่กับผมเดี๋ยวผีมาแล้วมาแล้ว
ตู้แรกตู้แรกตู้แรก ตู้แรกตู้แรก
มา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 
พี่อยู่ไหนฮิวก่อนดิ
อยู่ในห้องห้องรอบไม้ส้นตีนเนี่ย
โดนแน่มึง เอ
ข้าง
มาฮิวดิเอามาฮิว
อ
โอ้ยไฟฉายหมด
ๆไหนอะ
เอาพี่ยอน เอาไปก่อนหนึ่ง
ฮิวกันอยู่นะ
อุ้ย
ที
เล่นมาก่อนพวกกูรีอยู่
เอาพุ่งตรงนี้ไม่เป็น
ตรงไหนไอยอนมา
อ่
เอ้า
ดิ
าเรียบร้อย
ไอ้เชี่ยกูว่าเราต้องเปลี่ยนห้องแล้วปะมันเริ่มรู้ <laughs> ไอยอนเราเปลี่ยนห้องดิเราเปลี่ยน
เอาไปก่อนหนึ่งรอบ
ไม่รู้นะพี่มันโดนรัวๆเลยไฟฉายผมหมดอ่ะ
ห้องปะ
พี่ห้องยาวดิห้องยาวดิห้องยาวดิ
เออเดี๋ยวลงไปเดี๋ยวกูลงไปเดี๋ยวลงไปกูห้องห้อง
เฮ้ย ไปไหนอะ
shotgun นี่เหรอห้องห้อง shotgun ห้อง shotgun ห้อง shotgun ได้ไหม
บอส
เอ้ยมึงมาถูกปะเนี่ย เอ้ยเอ้ยมันเหมือนจะมาถูกนะผมผมผมกำลังไปพี่ช็อตกัน
มาห้องยาวได้ห้องยาวห้องยาวห้องยาวได้ทั้ง
ไปห้องยาวห้องยาวมาห้อง
ผมกำลังไปผมกำลังไป
ทั้งช็อตกันทั้งห้อง
ยาวมา
ห้องยาว
ยาวได้หมด
โอ้มันไม่ไล่
อยู่ผมอยู่ผมอยู่ผมผมกำลังพาไป
มันมามันมาเออ
ผมกำลังพาไป เรียบร้อย
แตก
เข้าเลยตรงเนี้ยมาแน่เฮ้ยไม่ว่ะมันไปเอาไปโซนเครื่องตรงนู้นว่ะ
แขวน
มา ผมไปช่วยยอนก่อน
มาโดนอยู่กูดู
เล่นเพลินไปหน่อยไม่เห็นนะไฟฉายหมด
มาดึกดูบอลครับ
มาโดนอยู่กู ห้องนี้ได้เนี่ยห้องเอกสารนะมีตู้อยู่ตรงรอบบนไม้อ่ะตู้เดียวอ่ะ มาโดมาเข้าดิกูอยู่ตู้ห้องเอกสารเนี่ย
พี่ไปเลยผมไม่รู้ทาง
ก็เลยห้องยาวนี่ไปไง
มาโดน เข้าเลยเดี๋ยวกูวนกลับมาเข้ายัง
รอบยาวเหรอ
กูเล่นรอบนี้ให้
รอบไหน
ไม่ห้องเอกสารห้องเอกสารอ่ะ
เออเออกูมากูมาแป๊บนึง
อุ้ยเฮียเข้าไปยัง
โอ้โหไม่ทันไอสัตว์พับก่อน
เฮ้ยมาทางนี้ ไม่โดนเข้ายัง
วิ่งเลยไปวิ่งเลยไปยังยังยังวิ่งเลยไป บอด กูเข้าแล้วกูอยู่ในตู้มันเดินอ้อมกลับไปทางนู้นไอ้เบนซ์
มันไล่ใครไม่รู้ กูกำลังมานะ
เออมาดิ
มันมาปะวะมันมา
ย้อนแอบไว้ดิ
มาแล้ว
รอเข้าต่อเลย
เอก
เออเพราะมันโดนไฟฉายกูแบบจังหนักแน่นอนอ่ะ บอดหนักบอดหนักบอดหนัก
เข้าแล้วผมเข้าแล้วผมเข้าแล้ว
บอดหนัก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 
ผมพร้อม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 
ข้างบนข้างบนข้าง
เข้าเดเข้าเด
ผมพร้อม
เอ่อ ไอ้เหี้ยข้างบนตรงไหนได้บ้างวะไอ้สัตว์ข้างบนไม่ได้วะห้องน้ำปะ
บอดหนัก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 
มาห้องน้ำปะ
กำลังวิ่งขึ้นไปอ่ะ
ผมเปิดประตูข้างหลัง
ห้องน้ำห้องน้ำ
มาเปิดเอาออกเลย
อ๋อแล้วอืมออกเลยไม่ต้องเปิดประตู
ออกไปเลย
ออกได้เลย เหี้ย <laughs> กลวย
โอ้ย
กลวย
เอ้ยเอ้ยใจเย็นๆน้องไอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพิมพ์นะ เอ้ยหมูอย่าเพิ่งพิมพ์ไอ้เหี้ยโอ้โหกูจะบอกว่า
ทัน
กูจะบอกให้มันพิมพ์ภาษาอังกฤษซะหน่อยโถเอ้ย
โอ้โหชื่อชื่อพี่มันอังกฤษมากมั้ง
อะไรกูปิดโปรไฟล์
ผมไม่ได้ปีดนะ
โอเค <laughs> งง
งงอะ
เจอกู speak English
โกอินเตอร์หน่อยไหมอ่ะ
English please I can understand
ตาบอดไปหมดแล้ว
<laughs>
อ่อนทองคือเลย
กูชอบที่มันเปิดมาแล้วมันด่าควย
<laughs>
<laughs> โอเคดีแล้วควย
พี่ไปแกล้งเขา
ควยที่แกไงเฮียตอนแรกกูล้มไวอยู่เลยไอ้สัตว์
ร้อนจีมณีจ๋า
กูจะล้มกูล้มอย่างไวเลยตัวคนแรกอะฮัลโหล